พิพิธภัณฑ์ดินของประเทศไทย พิพิธภัณฑ์ดินเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับทรัพยากรดิน ปัญหาและแนวทางปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อการใช้ประโยชน์ในพื้นที่เกษตรกรรมอย่างยั่งยืน เป็นพิพิธภัณฑ์ที่กรมพัฒนาที่ดินได้ดำเนินการจัดตั้งขึ้น เพื่อให้เป็นสถานที่เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับทรัพยากรดิน ความสำคัญของดินในการเป็นแหล่งผลิตอาหาร และที่มาของปัจจัยเพื่อการดำรงชีพของมนุษย์ แสดงลักษณะดินชนิดต่างๆในประเทศไทย สภาพปัญหาและแนวทางการจัดการดินต่างๆ ตลอดจนวิธีการปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อให้มีการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่เกษตรกรรมได้อย่างยั่งยืน โดยการน้อมนำเอาศาสตร์พระราชามาเป็นแนวทางการปฏิบัติ พิพิธภัณฑ์ดินแห่งแรกตั้งอยู่ที่กรมพัฒนาที่ดิน สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2545 โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด พร้อมลงพระนามาภิไธยบนแผ่นดินเหนียวไว้เป็นที่ระลึก เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2549 เมื่อวันครบรอบ 43 ปีของกรมพัฒนาที่ดิน จัดเป็นพิพิธภัณฑ์ดินที่จัดตั้งขึ้นเป็นแห่งแรกในประเทศไทย และทันสมัยสมบูรณ์แบบที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย ปัจจุบันมีพิพิธภัณฑ์ดิน 16 แห่งกระจายอยู่ทั่วภูมิภาคของประเทศไทย คือ กรมพัฒนาที่ดินกรุงเทพมหานคร สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 1 จังหวัดปทุมธานี สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 2 จังหวัดชลบุรี ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดฉะเชิงเทรา สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 3 จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 4 จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 5 จังหวัดขอนแก่น สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 6 จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 7 จังหวัดน่าน สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 8 จังหวัดพิษณุโลก สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 9 จังหวัดนครสวรรค์ สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 10 จังหวัดราชบุรี โครงการช่างหัวมันตามแนวพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี สถานีพัฒนาที่ดินสุราษฎร์ธานี สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 11 สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 12 จังหวัดสงขลา ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดนราธิวาส